สุดเจ๋ง ระบบควบคุมยานพาหนะอิเล็กทรอนิกส์จากไต้หวัน เปิดตัวสุดปัง แถมคว้ารางวัลจากไต้หวัน Excellence Award ด้วย EverFocus Electronics ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบควบคุมยานพาหนะอิเล็กทรอนิกส์ได้เปิดตัว 2 ผลิตภัณฑ์ที่รับรางวัลไต้หวัน Excellence Award ปี 2020 ในรุ่นแรกคือ EVIP 5600 เทคโนโลยีบันทึกวิดีโอวงจรปิดระบบเครือข่ายหรือ NVR โดยดีไซน์มาแบบไร้พัดลมระบายอากาศเป็นครั้งแรกของโลก EVIP 5600 มาพร้อมพอร์ต PoE 8 พอร์ตสำหรับเชื่อมต่อกับระบบเครือข่ายกล้อง IP Camera มาพร้อมช่องใส่ฮาร์ดดิสก์หรือ SSD ขนาด 2.5 นิ้ว 2 ช่อง อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์คือ EMV 407 TD กล่องอัจฉริยะในรถยนต์รุ่นใหม่ที่รวมระบบนำทางและระบบมัลติมีเดียเข้าด้วยกัน สามารถแสดงผลวิดีโอได้แบบเรียลไทม์ 4 ช่องสัญญาณ มีฟังก์ชันยอดนิยมอย่าง Mirror ที่ดึงภาพจากสมาร์ทโฟนไปแสดงบนจอได้ ทำให้ง่ายต่อการใช้ Google นำทาง ช่วยให้ไม่พลาดข้อความสำคัญขณะขับรถครับ EMV 407 TD ยังมาพร้อมตัวเลือกอื่นๆอีกมากมาย เช่น การรองรับ SD card ขนาดสูงสุด 512 กิก รองรับรูปแบบ USB ต่างๆ เพื่อเล่นไฟล์วิดีโอ และรองรับการแสดงผลและการบันทึกวิดีโอสูงถึง 1080p Full HD ครับสำหรับรางวัลไต้หวัน Excellence นะครับ จะมอบให้กับผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในไต้หวัน ซึ่งต้องผ่านการคัดเลือกอย่างเข้มข้น ทางด้านการวิจัยและพัฒนา การออกแบบคุณภาพและการตลาด เพื่อเป็นตัวแทนของอุตสาหกรรมไต้หวันในการผลักดันออกสู่ตลาดโลกครับ หากใครสนใจนะครับ สามารถเข้าไปติดตามอัปเดตข่าวสาร หรือดูผลิตภัณฑ์เจ๋งๆ เพิ่มเติมผ่านช่องทาง Facebook ไต้หวัน Excellence .th ได้เลย